ได้บ่ ได้บ่นอ สเปกฝรั่งอายผิวสีแทนเด้อบ่แม่นสียังโสดชูมือสูงๆให้ดูหน่อยได้ไหมวัยรุ่นโอ้ย
รักเรามันผิดตั้งแต่เริ่มแล้ว
ตั้งแต่บ่ทันบอกฮักได้เป็นคนฮักเป็น
แค่เธอว่าลองฉันก็พอฉันก็พอจะเชื่อใจแม้
หัวสี โอ้ โอละนาย โอ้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 ลืมหัวสิบลืมหัวสิบโอ้โอ้โอ้ลืมหัวสิบลืมหัวสิบลืมหัวสิบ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 โอ้ โอ้ละนายเอ้าลืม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 หัวสิบลืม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 หัวสิบลืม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 หัวสิบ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  เห็นจากไกลๆไหม
น่าจะเห็นครับผมน่าจะเห็นครับผมอ้าวแน่นอนครับผมวันนี้ต้อนรับทุกท่านละกันครับผมเข้าสู่นิเด็ด
อ่า ค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สนุกกันไหมครับ ครับก็สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ก็ถือเป็นเรื่องงามยามดีนะครับ ที่ทางบริษัทของเรานะครับ ได้จัดงานเลี้ยงนะครับ สังสรรค์ปีใหม่ปี สองพันห้าร้อยสิบแปด นะครับสำหรับบริษัทนิเด็กพรีซิชั่นนะครับ สาขาวังน้อยนะครับ งานนี้นะครับเราจัดขึ้นมาก็เพื่อที่จะขอบคุณนะครับ พวก ทุกคนนะครับ พวกคุณทุกคนที่ ทุ่มเทเสียสละ แล้วก็ support บริษัทเป็นอย่างดีในตลอดปีที่ผ่านมา แล้วก็หลาย ๆ ปีที่ผ่านมานะครับ อนอกจากพวกคุณพนักงานทุกคนแล้วนะครับ ในโอกาสนี้ก็อยากจะขอขอบคุณผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทั้งหมดนะครับ ที่ทำให้การปฏิบัติงานของเราที่ผ่านมาเป็นอย่างดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแม่บ้านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโรงอาหาร พนักงานความปลอดภัยรปภหรือแม้แต่รถรับส่งพนักงานนะครับ ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่สนับสนุนกันตลอดมาเป็นอย่างดีนะครับ แล้วก็หวังว่างานในวันนี้นะครับ จะเป็นจุดกำลังใจให้ทุกคนนะครับ มีแรงมีความตั้งใจที่จะช่วยกันสนับสนุนบริษัทต่อไปในปีนี้และก็ปีต่อไปข้างหน้านะครับ เพราะฉะนั้นนะครับงานวันนี้นะจัดขึ้นเพื่อทุกๆคนนะครับ เพราะฉะนั้นขอให้ทุกคนเต็มที่มีความสุข แล้วก็สนุกไปกับงานนี้นะครับ เพราะว่างานนี้เป็นงานของคุณนะครับ อ่าเต็มที่ทำให้สนุกแต่ต้องดูแลตัวเองให้ได้นะครับ ถ้าดูแลไม่ได้หาคนข้างๆดูแลเอานะครับ ครับก็อ่าณเวลานี้นะครับก็ขอใช้อ่าโอกาสนี้ถือเป็นการเปิดงานอ่าเลี้ยงสังสรรค์บริของบริษัทนิเด็กพรีซิชั่นสาขาวังน้อยอย่างเป็นทางการนะครับ ขอเปิดงานณบัดนี้ครับ
อ่าขอเสียงปรบมือดังๆอีกหนึ่งครั้งค่ะ ลำดับต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะขออนุญาตเลื่อนนะคะ ปุ่มกดตัวปุ่มกดเนี่ยไปตรงกลางเวทีเลยค่ะ แล้วเดี๋ยว
ใช่แล้วครับ
อ่าท่านผู้บริหารนะคะ ยก paper shoot ขึ้นมาได้เลยค่ะ
ทุกท่านครับผมท่านคณะผู้บริหารครับยกเวประชุดขึ้นมาครับ เอาละครับทุกท่านครับ
เอาละค่ะ
ทุกท่านด้านหน้าเวทีครับเดี๋ยวเราจะนับถอยหลังไปพร้อมๆกันครับซึ่งเราจะเริ่มกันที่ห้า
สี่
สี่
สาม
สาม สอง
สอง
หนึ่ง
หนึ่ง
ไป
ไป
และนี่ครับเปิดแล้วอย่างเป็นทางการครับผมกับงานปาร์ตี้ของเราในค่ำคืนนี้
สุดยอดมาก ๆ เลยค่ะ <laughs> นะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขในค่ำคืนนี้นะคะ
ใช่แล้วนะครับผม
อ่า
โอ้
ครับสนุกให้เต็มที่นะครับ
ต้องบอกว่ายิ่งใหญ่อลังการมากๆนะในค่ำคืนนี้ครับ
สุดยอดเลย
ไม่ว่าจะเป็นบูธด้านหน้าครับเราก็ยังมีโซนกิจกรรมครับให้กับทุกท่านได้มาร่วมสนุกกันด้วยนะครับผมแล้วก็ณตอนนี้ครับทานอาหารอร่อยอร่อยนะครับผมจากโต๊ะจีนสมพงษ์นั่นเองครับ
อ่า ใช่ค่ะ โอเคค่ะนะคะลำดับต่อไปเดี๋ยวเราจะให้ท่านผู้บริหารทุกท่านเนาะพักผ่อนด้านล่างตามอัธยาศัยเลยค่ะ
ใช่แล้วครับขอบพระคุณทุกท่านมากนะครับผม
ขอบพระคุณค่ะออกไหมคะ <laughs> ท่านผู้บริหารบอกว่าไม่ออกค่ะสามารถ
ถูก
แต่จะให้ทุกท่านเนี่ยคีปเป็น character ตัวนั้นๆที่แต่งมาเออ
อ่า อ่ะแป๊บหนึ่งนะไหนไหนมีมีภาคอีสานมาไหมฮะภาคอีสานภาคอีสาน
ภาคอีสานภาคอีสานนู่น
ภาคอีสานเจ้ายุใสเจ้ายุใส
จากไหนจากไหน
อายุพี่บอภาคอีสานมาเนี่ยอีสานมาเนี่ยอ่ะอีสานอีสาน
อีสานสิอีสานสิ
มีคนใต้ไหมในนี้มีคนใต้ไหมครับเออคนใต้อยู่นี่นี่
คนใต้คนใต้อ่ะคน
คนใต้อยู่นี่นี่
คนกรุงเทพกรุงเทพ
อ่าคนใต้ครับสวยมากๆเออ
เอ อนี่
เอาละภาคเหนือเราเห็นกันไปแล้วครับผม
นี่นะคะเรา
อันนี้แค่ ยังมาอีกให้ยังมีอีกนะฮะ
มาเลยมาเลยค่ะ เรียกคะแนนได้เลยนะคะแล้วก็ตอนนี้นะคะเป็นช่วงเวลาถ่ายรูปด้วยอ่ะใครอยากถ่ายรูปมีเรามีช่างกล้องนะคะ
ใช่แล้ว ใช่แล้วนะครับผม
สามารถออกมาโชว์ตัวด้านหน้าเวทีได้เลยค่ะ
อ่าฮะ
อ่าย้ำอีกหนึ่งรอบดีกว่าค่ะ
โอ้โห
Google ว่ากติกาในการตัดสินของท่านคณะกรรมการในวันนี้มีอะไรบ้าง
ยังไง อ่ะง่ายๆเลยครับผม ทุกทุกคนเนี่ยแต่งตัวมาเนี่ยเต็มที่อยู่แล้ว
อ่า
แต่คุณต้อง keep character ตัวเองทำให้ตัวเองเนี่ยโดดเด้งโดดเด่น
ใช่ ถ้า
ก็คือแบบมองแล้วเนี่ยเข้าตาเลยอ่ะเออ
ถ้า เออจะบอกว่าประมาณนั้นแหละถ้าสมมติเราเป็นคนสวยต้องยังไงอ่ะ
สวยด้วยตลกด้วยอันนี้ก็น่าจะเข้าตานะ
เออ อ่ะก็เข้าตาใช่ไหมต้อง keep character เป็นคนสวยป่ะคะ
เออ อ่าอ่าสวยด้วยตลกด้วยครับมาครบเครื่องนะฮะ
อ่า และอย่าลืมนะคะต้อง keep character เป็นตัวละครนั้นๆเพราะว่าตอนนี้น้องกิฟฟี่และ Google แอบกระซิบเราว่าท่านคณะกรรมการนะคะจะอยู่ด้านล่างของงานและอยู่หน้าๆค่ะ
ใช่ตอนนี้กำลังจ้องมองอยู่
เอ
นะฮะกำลังจ้องมองอยู่นะฮะ
อ ใช่แล้วนะคะอ่านะคะอ่ะอีกสักครู่เดียวนะคะเดี๋ยวเราจะได้ไปพบความสนุกสนานนะคะอ่ะตอนนี้มีตากล้องอยู่นะจ๊ะใครอยากถ่ายรูปให้พี่ตากล้องนี่โบกไม้โบกมือได้นี่ถ่ายวิดีโออยู่นะคะอ่านั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละเรานะคะต้องแบบว่าโชว์ตัวให้กล้องได้เห็นกันเยอะๆนะคะ
เออ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะเอาจังหวะมีสามารถเลือกได้ไหมฮะขอจังหวะที่โจโจะพี่ๆพนักงานชอบอะฮะ
ได้ไหมได้ไหม ใช่
เออ
เอาเอาเพลงอะไรดีเอาเพลงอะไรดี
ให้ ให้ได้โชว์ step สักนิดหนึ่ง
มามี request request เพลงไหมคะ
นะฮะ request นะ request นะ
request ไหม ยายแลมไหมยายแลมไหมเออเอาไหมเอาไหม
อ่าฮะ
เอาเพลงอะไรคะ
น้องวาสนาของอายน้อยนาได้ไหมคนดีสิมีบุญละบ่นอศาสตร์นี้สิได้บ่ายสีสู่ควันลับนา เย้พี่หลงรักเธอเขาแล้วนะไม่ยอดยายี ขอบคุณครับ หัวใจพี่ดวงนี้ยินยอมให้เธอเป็นคนยึดครอง ถึงเธอเคยผ่านมือผู้ชายแบบสตรี มือสอง สงเคราะห์พี่หน่อยน้องคิดเสียว่าเอาบุญ ดวงใจได้โปรดรับหลักพี่ผมเอาสองคนเลยได้ไหมครับเนี่ย พี่จะขอสัญญาจะละแก้วตาจนชีพมาลายให้เธอเป็นคนสุดท้ายไม่มีลูกไม้หลอกนะคนดี เย้ ขอเสียงคนไม่มีผัวหน่อยโว้ย ขอมาร่วมสนุกด้วยกันนะเวลามีน้อยกับพวกเราในลูกอ่างทองด้วย ผมสัญญาว่าผมจะอมให้หมดเลยนะฮะ
มาตรงนี้ครับผมท่านฮะมาตรงนี้ครับอ่าตรงนี้ครับใช่แล
ญาติ โอเค center หน่อย center หน่อ้ยนะคะ
ว
อ่าเดี๋ยวถ่ายภาพความประทับใจนะคะสักหนึ่งรูป
ใช่แล้ว อันนี้ครับผมไม่แน่ใจเหมือนกันมาในธีมอ่าคุณแปโอ
นี่ พ็อป้จัดเต็มมากเหมือนมาก
ย ถูกฮะเหมือนยันฟันอะ
เหมือนยันฟันจริงอ่ะคุณ
เหมือนยันฟันเลยใหญ่มากๆฮะ
เอ อย่าให้พ็อปบังหน้าตัวเองนะคะทุกคนมองกล้องกลางนะคะ
โอเค
ขอไป
อ่า โอเครู้เรื่องกระเบื้องแตกเจเล้งไม่เสียงต่อเริ่ม
โอเค โอเคนะคะสวยงาม
โอเคจ้ะ
หูแค่ชุดก็กินขาดแล้วค่ะคุณ
กินขาดสิสามพันบาทโอเคมาหนึ่งสองและสามพอดีเลยล้อมรอบครับผม
พันบาท รอบ <laughs> รู้สึกอิจฉาท่านผู้บริหารยังไงไม่รู้นะ
อ่า เออตัวเย็นฮาร์วันดอร์
ช่วงนี้ช่วงนี้รู้สึกว่าตู้เย็นไม่ค่อยเย็นนะคุณ
ย่าโอเค มา
อ่านะคะ
เดี๋ยวเชิญครับ
ผู้โชคดีจะเป็นใครมาแล้วนะคะ
มาเลยฮะมาเลยครับ
อีกทีหนึ่ง
คุณพี่นัทนัทสักอย่างณัฐพรใช่ไหมณัฐพร
ณัฐพรเขียวอินค่ะถูกไหมคะ
อ่าณัฐพ ร
อ่าคุณณัฐพรนะคะยินดีด้วย
โอเค แสดงความยินดีด้วยครับอุ้ยเขามีตากล้องมาด้วยเหมือนรู้เนาะว่าวันนี้เพื่อจะได้รับรางวัลแปลกๆ
เอ๊ยยังไงนะอันนี้มูมาเรียบร้อยแน่ๆ
<laughs> แอบ เออโอเคครับผมน่ารักมากครับทั้งสองท่านเลยนะฮะ
อ่านะคะส่วนใครที่ไม่ได้รับรางวัลไม่ต้องเสียใจนะอย่างที่บอกเพราะเรายังมีอีกสองร้อยเก้าสิบเจ็ดรางวัลซึ่งจะไปจับที่บริษัท
ใช่แล้ว ถูกต้องครับผมแสดงความยินดีเสียงปรบมือให้กับคุณปิติพงษ์ด้วยครับ
เป็นรางวัลย่อย ขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะโอ้โหนะคะ
โอเค
จะบอกว่า
ยังไงฮะ
เราลุ้นแทนในแต่ละรางวัล
ถูก
ใช่เพราะเราอยากจะให้พี่ๆทุก